สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
สาวๆเคยเป็นไหมครับ เวลาจะออกจากบ้านทีไร คุณแต่งตัวซะดิบซะดี แต่คุณผู้ชายดันแต่งตัวพาพังตลอด ทั้งๆที่แฟนเราก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แต่ก็ชอบแต่งตัวให้ตัวเองดูไม่หล่อไปซะอย่างนั้น เมื่อสาวๆเห็นแล้วอารมณ์เสีย จึงเกิดการแนะนำสไตล์การแต่งตัวให้ แต่ก็โดนด่ากลับมาชุดใหญ่ สงสัยกันหรือเปล่า ว่าคุณทำอะไรผิด วันนี้Nakashima Channel มีคำตอบมาให้แล้วนะครับ แล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรใน อย่างนี้นี่เอง 5 เหตุผลที่ผู้ชายชอบโกรธ เวลาผู้หญิงขอให้แต่งตัวนะครับ มาเริ่มกันที่ 1 เขารู้สึกว่าคุณไม่พอใจในตัวเขา เขารู้สึกผิดหวัง เพราะเหมือนว่าคุณไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็นเลย ใครๆ ก็อยากจะอยู่กับแฟนที่รักเรา ที่เราเป็นเรานั่นแหละ จริงหรือเปล่าล่ะครับ 2. เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะการใส่เสื้อผ้าที่คุณเลือกมาให้ มันเป็นการบั่นทอนความมั่นใจของเขา ก็เขามองว่ามันไม่หล่อ แต่งแบบที่เขาถนัดนั่นแหละทำให้เขามั่นใจที่สุดแล้วนะครับ 3. เหมือนว่าคุณด่าว่ารสนิยมของเขาห่วย ถึงแม้ว่ามันอาจจะฟังดูแย่ แต่คุณสาวๆ ก็อาจจะกำลังคิดแบบนั้นอยู่ก็ได้ จริงหรือเปล่า อย่าลืมว่าเรื่องของสไตล์การแต่งตัวนั้น มันอยู่ที่ความชอบ และความมั่นใจส่วนบุคคล อย่าไปทำให้เขาต้องเสียเซลฟ์เลยนะครับ 4. คุณทำเหมือนเขาเป็นเด็กไม่รู้จักคิด เขาโตแล้วนะครับ มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งสั่งสอนการแต่งตัวให้กับเขา เขาไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ 5. เขาจะโดนเพื่อนผู้ชายด้วยกันล้อ จะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง อันเนี้ยตอบไม่ได้นะครับ แต่รับรองเลยว่าเมื่อเขาเปลี่ยนลุคไป เพื่อนๆต้องประหลาดใจ แล้วก็ต่างพากันหัวเราะแน่นอน ผู้ชายเขาก็อายเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 5 เหตุผลที่ผู้ชายชอบโกรธเวลาผู้หญิงขอให้แต่งตัว ที่ Nakashima Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ การเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวของแฟน มันก็ไม่ใช่สิ่งที่คนรักที่ดีควรจะไปบงการเขานะครับ ให้รักในสิ่งที่เขาเป็นนั่นแหละ น่าจะดีกว่านะครับ อย่างไรก็ดี ท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ